สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา สลับปั๊มน้ำครับเราจะเอาตัวเล็กออกเอาตัวใหญ่เข้าครับแต่เป็นของเก่าทั้งสองนะครับ ตัวนี้ครับเป็นของเก่า เราถอดออกมาตะกี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับตรงนี้เราถอดออกมาตะกี้ครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ Super ปั๊มครับ ปั๊มเหลืองครับ นี่เราถอดออกมันนี่อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเก่าแล้วเราจะเอาตัวนี้ใส่แทนก็นี้ก็เป็นปั๊มเก่ามาเดิมเหมือนกันครับ แต่ขนาดจะใหญ่กว่ากันครับอันนี้มันเป็น3 นิ้วนะครับ อันเนี้ยขนาด2 นิ้ว เราจะเอาตัวใหญ่ขึ้น เอาใหญ่กว่าเก่าใส่เข้าไปเพื่อจะเพิ่มแรงดันอัดน้ำเข้าไปฉีดล้างใน เครื่องพ่นสีครับ ที่สีครับ นี่ครับเครื่อง ปั๊มตัวใหญ่กว่าเดิมครับแรงอัดก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็น1 เท่าตัวครับ นี่ครับเอาไปล้างที่สีครับทำความสะอาดเครื่องครับเวลาทำความสะอาดเครื่องน้ำก็จะแรงครับ ของเดิมมันก็แรงครับแต่ยังแรงไม่พอ เราเลยทำการสลับปั๊มครับเอาตัวใหญ่เข้าเอาตัวเล็กออก นี่ครับ ก็ต่อเกลียวนอก PVC ครับเราก่อนใช้ทุกครั้งเราต้องพันเทปนะครับนี่ครับ อันนี้คือรถเหลี่ยมนะครับ รถเหลี่ยมเป็นเหล็กครับรถเหลี่ยมเป็น PVC ขนาดใหญ่อย่างนี้ไม่มีนะครับ รถเหลี่ยม3 นิ้วลง2 นิ้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันครับก่อนใช้ต้องพันเทปทุกครั้งนะครับ เราจะไปใช้ตัวนี้เอาช่างเบียร์หมุนไก่ ไอ้ตัวนู้น ตอนนี้ช่างเบียร์จะหมุนไก่ให้ดูนะครับว่าใส่กันยังไงครับ ตัวไหนก็ได้2 ตัวเลย นั่นแหละ นี่ช่างเบียร์หมุนใส่เข้าไปครับจะให้ปิดเกลียวนะครับลูกพี่ แล้วก็ขันเลยครับ จะมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับมีตัวหนึ่งครับใส่ตัวล่างครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้ช่างเบียร์กำลังใส่สาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะครับเวลาใส่ให้ตรงนะครับจะใส่ปีนเกลียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าใส่ปีนเกลียวแล้วเกลียวอาจจะเสียได้ครับถ้าเกลียวเสียแล้วมันจะหมุนเข้าลำบากแล้วจะเกิดการรั่วซึม ถึง 90% ครับที่จะเกิดการหยดติ๋งๆนะครับผม นี่ครับ ขันแน่ๆเลยครับช่างเบียร์ ตัวที่เราจะใส่ ตัวนี้ก่อนจะใส่เราก็ต้องพันเทปเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วหน้าแปลนระหว่างหน้าแปลนครับประกบหน้าแปลนกันปุ๊บ เราต้องใส่โปรเกนนะครับนี่ครับโปรเกนยางครับเพิ่งใส่ไปตะกี้นะครับผม ใส่เพื่ออะไรเอ่ย ใส่เพื่อไม่ให้มันรั่วครับ โปรเกนเนี้ย ยิ่งขันยิ่งแน่นครับมันเป็นโปรเกนยางครับมันจะ นิ่มๆครับเนี่ยนิ่มๆยิ่งบีบรัดเท่าไหร่ยิ่งแน่นครับไม่มีรั่วครับผม นี่ครับ และอย่าลืมครับตัวนี้อย่าลืมพันเทปนะครับ ทุกครั้งที่เกี่ยวกับทำงานกับประปาครับที่เป็นเกลียวนะครับ พี่น้อง ต้องพันเทปทุกหัวครับยกเว้นกรณีเป็นสายน้ำดี สายชำระพวกนี้ห้ามพันเทปโดยเด็ดขาดครับเพราะว่าพวกนี้มันมี โปรเกนยางดำอยู่ในตัวอยู่แล้วครับเราห้ามพันเทปนะครับผม พวกฝักบัว สายชำระ สายน้ำดีพวกนี้ อย่าพันเทปนะครับ แต่พวกนี้พันเทปได้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าๆผมจะสาธิต ว่าทำไมเราถึงไม่พันเทปของ สายน้ำดีชักโครกและสายน้ำดีอ่างล้างหน้าครับ ผมจะทำให้ดูนะครับแต่ตอนนี้เราต้องพันเทปนี่ครับ ช่างโต้งมาใส่แล้วครับ ตอนนี้เราก่อนใส่เราก็ต้อง พันเทปครับ จะลำบากหน่อยครับเพราะว่าถือโทรกล้องมือนึงครับพันมือนึงนี่ครับ นี่ครับ พันช้าพันไวไม่เป็นไรครับขอให้พันนะครับ
เบียร์แจกตัวไปไหนครับ ฮะแจกตัวไปไหน ไม่เห็นเขายังมาเอาถัง ที่ดังเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพันเข้าไปครับ นี่ครับพันเข้าไป พันเข้าไปครับพันเข้าไป ป๊าบเข้าให้ครับป๊าบเข้าให้
ยัง
ขันเลย ไอ้นี่ก็พอแล้ว แล้วก็ขันแป๊บเรียกกุญแจแป๊บนะครับหรือชาวบ้านเรียกกุญแจคอม้านะครับผม นี่ครับ แล้วครับนี่เราก็ทำเสร็จแล้วครับผม น้ำออกน้ำเข้าจ้ำเรียบร้อยเสร็จครับ บริบูรณ์ครับเรียบร้อยโรงเรียนช่างเล็กซ่อมได้ครับ นี่ครับ ก็ เป็นเล็กๆน้อยๆครับ ที่อยากเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ รับรู้รับฟังว่าอีกมุมหนึ่งซีกหนึ่งของโลกนี้ยังมี ช่าง คนหนึ่งชื่อว่าช่างเล็กครับที่ทำงานอยู่ในซอกในหลืบของการทำงานในโลกใบนี้ครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นว่า ยังมีตัว น้อยๆอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในโลกอาศัยอยู่ในโลก ดำรงชีพด้วยการทำงานซ่อมปั๊มน้ำเดินท่อน้ำนะครับ นี่ครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้จนจบก็ อย่าลืมครับ สงสาร มนุษย์ตัวน้อยๆตัวหนึ่งครับว่าช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญคอมเมนต์ครับ นี่ครับผม นี่ตัวเล็กถอดออกนะครับผม นี่ครับ ก็ อยากให้รู้ว่าในโลกใบนี้ยังมีช่างเล็ก ซึ่ง อีกหลายหลายล้านล้านคนที่อาจจะมองไม่เห็นครับตัวตนของเขาแต่อีกมีกระจกมือเดียวครับที่มองเห็นตัวตนเขา ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่อยากให้พี่น้องได้ดูว่าการทำปั๊มน้ำมันยากมันง่ายแบบไหนก็แชร์มาให้ดูนะครับผม เสร็จครับ เรียบร้อยโรงเรียนช่างเล็กซ่อมได้ครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด ก็อย่างที่พูดครับว่าฝากช่องด้วยครับ ทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ นะครับผม ทีนี้ครับ ตอนนี้ ก็เสร็จงานแล้วก็จะลงไปข้างล่างอันนี้อยู่บนชั้น 5นะครับตึกชั้น 5ครับผมชั้น 4ชั้น 4ชั้น 4ครับ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ